วิธีการ add เหรียญที่ผมทำนะครับ ก็จะเป็นวิธีการ add เหรียญแบบเขาเรียกว่า manual เลยก็คือเราต้องไปหา address ของเหรียญเหรียญนั้นที่เราต้องการ add ไปที่ MetaMask นะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ผมก็จะดูก่อนว่าผมเนี่ยอยู่ใน network ไหน อย่างเช่น ตอนนี้ผมอยู่ใน network Polygon ใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะไปที่ Google ครับ พอมาที่หน้า Google แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะหา address เหรียญที่ผมต้องการจะ add ไปที่ MetaMask นะครับ อย่างวันนี้ผมจะ add เหรียญที่ชื่อว่า WETH หรือว่า Wrap Ethereum นะครับ ผมก็จะใส่ไปว่า WETH นะครับ แล้วก็ตามด้วย address address นะครับ แล้วก็ polyscan polyscan เนี่ยจะเป็นที่เช็ค address เหรียญสำหรับ Chain Polygon นะครับ เดี๋ยว chain อื่นผมจะบอกอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ครบแล้ว WETH address แล้วก็ polyscan นะครับ ก็ search ไปที่ Google ได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะครับ มันก็จะโชว์ว่า Wrap Ether Token Tracker นะครับ อันนี้ผมก็รู้แล้วว่าไอ้ address ที่ผมต้องการจะหาเนี่ยมันอยู่ที่นี่นะครับ ก็เช็คดูว่าในหน้า polyscan ใช่หรือเปล่า กดเข้าไปนะ พอเข้ามาหน้านี้เนี่ยวิธีการที่จะรู้ได้ว่าเหรียญที่เราจะ add เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าหนึ่งเลยคือมันจะโชว์อยู่ตรงมุมซ้ายมือนี้นะครับว่าเหรียญที่ผมจะ add เนี่ยคือ Wrap Ether นะครับ ส่วนวิธีการเช็คว่าถูกหรือเปล่าก็คือต้องเช็คที่ total supply นะครับว่ามันมีเยอะหรือเปล่า คือบางเหรียญนี่มันอาจจะเป็นเหรียญที่มีน้อยๆ ก็อาจจะไม่ใช่นะครับ แล้วก็วิธีการที่ผมจะ add ไปเนี่ยผมจะต้อง copy contract ของเหรียญนะครับ ซึ่งอยู่ที่นี่นะครับ ก็กด copy address ที่นี่ได้เลย แล้วต่อไปก็ไปที่ MetaMask นะครับ ไปที่ import token ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะ paste ไป พอ paste ไปเนี่ยมันก็ขึ้นมาให้เลยนะครับว่าที่ผม add ไปเนี่ยคือเหรียญ WETH นะครับ Token Decimal ก็เป็น 18 ตามที่เว็บไซต์แจ้งไว้นะครับ ก็ add custom token ไปได้เลย import token เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะสามารถเห็นเหรียญ Wrap Ether ได้ที่ MetaMask ของผมแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญอื่นเนี่ยก็ทำเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะทดลองทำอีกสักเหรียญแล้วกันครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ Google ครับ ส่วนเหรียญที่ผมจะลอง add อีกเหรียญหนึ่งก็คือ USDC นะครับ ก็ทำเหมือนเดิม USDC address นะครับ แล้วก็ polyscan อันนี้ USDC นะครับ เว็บ polyscan ก็ลองกดเข้าไปดูเลยว่าถูกต้องหรือเปล่า พอผมกดเข้ามาดูเนี่ย มันก็จะโชว์แล้วว่าเหรียญที่ผมจะ add เนี่ยคือ USDC หรือ USD Coin นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เช็ค total supply ได้ก็คือมีเยอะมากนะครับ แปลว่าผมเข้ามาถูกอันแล้วนะฮะ สิ่งที่ทำก็เหมือนเดิม copy address ครับ ไปที่ MetaMask import token นะครับ กด paste ทีนี้มันก็โชว์แล้วนะครับ USDC add custom token เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญที่ผมสามารถจะเห็นได้จาก MetaMask ของผมแล้วถึง 3 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะใช้เหรียญอื่นที่ Polygon ก็สามารถ add วิธีนี้ได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นวิธีการ add เหรียญของ chain อีก chain หนึ่งที่ชื่อว่า Binance Smart Chain นะครับ ซึ่ง chain นี้เขาจะส่วนใหญ่ก็จะใช้เล่นเกม หรือว่าใช้เล่น DeFi หรือว่าทำธุรกรรมอื่นๆนะฮะ ก็ลองไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมจะมาสอน add เหรียญที่ Binance Smart Chain ด้วยนะครับ โดยการที่ผมจะไปที่ Network Binance Smart Chain ที่ผม add ไว้แล้วนะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ถ้าเข้ามาเนี่ย มันจะเห็นเฉพาะเหรียญ BNB หรือว่าเป็นเหรียญที่เป็นค่าแก๊สของ chain นี้เท่านั้นนะครับ chain อื่นก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างเช่น Polygon เนี่ยคุณก็จะเห็นแต่เหรียญที่เป็นค่าน้ำมันของ chain นั้นก็คือ Matic ซึ่งเป็นค่าน้ำมันนั่นเองนะครับ โอเคครับ วิธี add เหรียญนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ไปที่ Google เหมือนเดิมนะครับ เหรียญที่ผมจะ add ครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ชื่อว่า BUSD หรือเป็น stable coin ของ Binance นั่นเองนะครับ BUSD แล้วก็ตามด้วย address นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากการ add เหรียญของ Polygon ก็คือเราจะไปที่ bscscan นะครับ กดค้นหาไปเลย นี้ทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็กดเข้าไปดูว่าสิ่งที่ผมค้นหานั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมต้องการจะ add นะครับ นั่นคือ BUSD token นั่นเอง ก็เหมือนเดิมครับ เช็ค supply ว่ามันเยอะพอหรือเปล่า ใช่เหรียญจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเยอะนี่แปลว่าเป็นเหรียญที่เขาใช้กันแน่นอนนะครับ แล้วก็กด copy address เหมือนเดิม ทำวิธีเดิมเลย ก็กด import token ครับ เรียบร้อยนะฮะ กด add token เหมือนเดิม ทีนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่า ผมสามารถจะเห็นเหรียญ BUSD จาก MetaMask ของผมเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาอีกสัก chain แล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะใช้ chain Ethereum กันซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับ artist ที่ขายงานอยู่ที่ OpenSea นะครับ ผมจะลอง Ethereum ด้วยนะครับ Ethereum ก็ทำเหมือนกันครับ ไปที่ Google ครับผม ก็ใส่เหรียญที่ผมจะ add นะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมจะ add ที่ chain นี้ก็ผมจะ add USDT แล้วกัน USDT ก็เป็นเหรียญ stablecoin ที่ส่วนใหญ่ใช้กันนะครับ USDT ตามด้วย address เหมือนเดิม แล้วก็ทีนี้เราจะไปที่ Etherscan ครับ Etherscan Ethereum เราจะไปที่ Etherscan นะครับ อันนี้ก็กดเข้าไปดูเหมือนเดิม อันนี้คือผมกดเข้ามาเนี่ย มันจะหน้าตาไม่เหมือนกับอัน 2 อันก่อนหน้านะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นที่ว่าผม search ไปแล้วมันไม่ได้ตรงกับที่ผมต้องการนะฮะ ซึ่งวิธีการที่จะมาหาก็คือผมก็จะมาหาว่าไอสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ซึ่งวิธีการพอมาถึงหน้านี้แล้ว แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ tracker ไปที่ USDT ส่วนพอผมกดเข้าไปมันก็จะมาหน้าที่เหมือนกับอันที่แล้วที่ผม add ไปแล้วนะครับ ก็ Tether USD นะครับ แล้วก็เช็ค max total supply เหมือนเดิม ใช่ไหม copy address เหมือนเดิมครับ ก็ import token ขึ้นแล้วนะครับ Tether สามารถ search ด้วย ID ของเหรียญไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด add นะครับ import token ครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเห็นเหรียญ USDT เรียบร้อย ก็เป็นวิธี add เหรียญที่คิดว่าน่าจะใช้กันไปตลอดนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นะครับ คิดว่าถ้าเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้เลยก็น่าจะใช้ได้ตลอดชีวิตครับ ก็วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้กันไปพอสมควรนะครับ ก็ขอให้สนุกบนโลกบล็อกเชนครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม